ตอนที่3ทรราช ตั๋งโต๊ะ ฝ่ายตั๋งโต๊ะผู้มีใจหยาบช้า เห็นได้ที ฮุบราชสมบัติ จึงรีบยกพลเข้าเมืองหลวง หวังเพื่อกำจัดขันทีทั้ง10เสีย ฝ่ายขันทีทั้ง10เห็นดังนั้นจึงชิงรีบ ลอบฆ่าโฮจิ้นเสียก่อน โดยลวงว่านางโฮเฮามีเหตุให้เข้าเฝ้า โฮจิ้นเสียทีจึงถูกรุมฆ่าตาย ฝ่ายอ้วนเสี้ยวและโจโฉผู้ซึ่งเป็นขุนนางในราชสำนักเหมือนกัน ซึ่งอยู่ฝั่งโฮจิ้นเห็นดังนั้นจึงบุกเข้าไปฆ่าขันทีทั้ง10การโกลาหลยิ่งนักเพลิงไหม้โหมกระหน่ำเข้ามาในวัง ขันทีที่เหลือจึงอุ้มพระราชบุตรทั้งสองคนลอบหนีออกจากวังหลบหนีเข้าไปในป่า ระหว่างทางพบตั๋งโต๊ะตั้งทัพอยู่จึงเชิญเสด็จเข้าในวัง ฝ่ายตั๋งโต๊ะพอเข้ามาในวังแล้วกำเริบสืบสารเข้าชิงทรัพย์ข่มเหงราษฎรแต่ไม่มีผู้ใดห้ามปราม ขุนนางทั้งปวงต่างกลัวเกรงวันหนึ่งตั๋งโต๊ะได้ชวนขุนนางใหญ่น้อยเลี้ยงสุรา แล้วว่าจะให้ถอดฮองจูเปียนเสียแล้วให้ฮองจูเหียก ผู้น้องครองบัลลังก์แทน ฝ่ายเต็งหวนพ่อเลี้ยงลิโป้ มิชอบใจตั๋งโต๊ะ ซึ่งออกรบพุ่งกันอยู่บ่อย ครั้ง ลิยูที่ปรึกษาตั๋งโต๊ะเห็นลิโป้มีทางองอาจจึงเชิญชวนมาไว้เป็นพรรคพวก โดยการส่งลิซก พร้อมกับเครื่องบรรณาการมากมายรวมทั้งมาซึกเทา ฝ่ายลิโป้เห็นแก่ลาภยศจึงบุกเข้าลอบฆ่าเต็งหวน พ่อบุญธรรมเสีย แล้วมาอยู่กับตั๋งโต๊ะเป็นพ่อบุญธรรมคนใหม่ ฝ่ายขุนนาง จึงยิ่งกลัวเกรงตั๋งโต๊ะเข้าไปอีก ภายหลังตั๋งโต๊ะ ได้ถอกฮงจูเปียนออกจากราชสมบัติจับไปขังพร้อมนางฮูเฮา แล้วส่งลิยูไปปลงพระชนม์ทั้งคู่ แต่งตั้งฮงจูเหียกใช้พระนามว่าพระเจ้าเฮียนตี้ ตั้งตัวเองเป็นเซียงก๊ก ผู้สำเร็จราชการ